สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนพฤษภาคมกับอาจารย์เดียที่จะทำนายในศาสตร์ของ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ จะมาทำนายดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านที่เกิดในแต่ละราศีประจำเดือนพฤษภาคม มาดูกันนะคะว่าความรักของท่านในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ความรักของท่านที่เกิดในราศีตุลสำหรับคนมีคู่ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นไพ่ใบนี้ค่ะ สี่ไม้เท้า คนมีคู่เดือนนี้ค่อนข้าง happy ในหลาย ๆ เรื่อง การงานก็โอเคแหละทำร่วมกันหรือว่าต่างคนต่างทำแต่ก็มีผลสำเร็จประมาณหนึ่งที่ทำให้คุณค่อนข้างที่จะพอใจกัน การเงินก็โอเค ความรักของคุณเนี่ยก็จะเหมือนกับว่ามันมีเกณฑ์สูงเลยแหละ ที่คุณจะมอบสิ่งพิเศษบางอย่างให้กับคนรัก โดยเฉพาะคนที่อายุ 30 ปีขึ้นไป มีเกณฑ์สูงที่คุณจะได้รับสิ่งมีค่า สิ่งสวยงาม แล้วก็เป็นความเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะทำให้คู่ของคุณเนี่ยมีความสุข ดังนั้นคนมีคู่ในเดือนนี้หลายสิ่งหลายอย่างทำให้คุณมีความรู้สึกว่าความรักของฉันเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ไม่จืดชืดค่ะ หากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่กดดอกจัน 33621 แล้วก็โทรออกทีนี้ก็ได้ทราบกันแล้วว่าเดือนพฤษภาคมนี้ความรักของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ